สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับสาวลินเนาะค่ะมื้อนี้นะคะที่สาวลินเคยนะคะโพสต์ไปนะคะทุกคนจ๋าในเรื่องของการอัปเดตบัญชีเนาะค่ะทุกคนหลายคนนะคะขึ้นแจ้งเตือนมานะคะให้อัปเดตบัญชีนะคะเพิ่มเติมเนาะค่ะทุกคนจ๋าจากการที่ว่าเฮานี่นะทุกคนนะคะเปิดสร้างรายได้มาเนี่ยค่ะทุกคนจ๋าเฮาได้สามารถไปอัปเดตบัญชีอิหยังเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจ๋าหลายครั้งเหมือนกันนะคะที่แจ้งเตือนมาให้เฮาอัปเดตเนาะค่ะแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกที่จะอัปเดตได้ค่ะทุกคน อ่าว่าเราสิอัปเดตตอนใดนะคะเพื่อที่จะเฮ็ดให้เรานะคะบ่เสียผลประโยชน์เนาะค่ะทุกคนจ๋า หากว่านะคะเพิ่นบอกให้เราอัปเดตตอนต้นต้นเดือนนะคะหลังจากที่เรานะคะได้รับเงินแล้วบ่เป็นหยังค่ะทุกคนจ๋าอันนั้นเราสามารถที่จะอัปเดตหยังก็ได้ค่ะ บ่ว่าจะเป็นการอัปเดตอิหยังก็ตามค่ะทุกคนจ๋าขอให้เราเฮ็ดหลังจากที่เราได้ขึ้นชำระแล้วค่ะทุกคนจ๋าสามารถที่จะอัปเดตได้บ่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนะคะชื่อนะคะโปรไฟล์หรือว่าการที่เราจะอัปเดตต่างๆบ่ในเรื่องของการเปลี่ยนนะคะ จากบัญชีหนึ่งเป็นอีกบัญชีหนึ่งนะคะหรือว่าการอัปเดตเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหลายๆอย่างเลยค่ะที่เราจะเปลี่ยนนะคะบ่ว่าจะเป็นที่อยู่นะคะเปลี่ยนอ่าบัญชีธนาคารต่างๆนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนนะคะต่างๆก็แล้วแต่ค่ะทุกคนในการที่เราสิอัปเดตเนาะค่ะทุกคนเปลี่ยนจากชื่อเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอันต่างๆที่เราเปลี่ยนในธุรกรรม ของการอัปเดตต่างๆของ Facebook นะคะ Facebook จะต้องนะคะประมวลผลแล้วก็ต้องใช้เวลานะคะกว่าเพิ่นนะคะสิให้เรานั้นสามารถที่จะได้นะคะรับอีกก็คือต้องรอค่ะทุกคนจ๋านะคะอันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะคะที่เราจะขึ้นมาให้เราอัปเดตแล้วเราอย่าฟ้าวอัปเดตถ้าหากว่าเรากำลังสิ ได้รับเงินนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าเราต้องรอซะก่อนค่ะรอให้เพิ่นโอนมาให้ซะก่อนถ้าซั้นเนาะค่ะทุกคนจ๋าเราสิบ่ได้รับนะคะเดือนนี้เราสิบ่ได้รับเงินเดือนเด้อค่ะพู้นเราสิไปรับอีกเที่ยหนึ่งก็คือเดือนหน้าพู้นค่ะทบสองเลยค่ะบาดทีนี้นะคะแต่ว่า เราก็เฮ็ดงานมาเนาะค่ะทุกคนเราก็อยากได้เงินซะก่อนเนาะค่ะนั่นละนะคะ เพิ่นก็แจ้งเตือนมาให้เรานะคะบางคนก็ เข้าไปอัปเดตก็อาจจะบ่ได้นะคะทุกคนในเดือนนั้นนะคะพู้นต้องรอคือว่าล่ะค่ะทุกคนอันนี้ก็คือความรู้ใหม่นะคะที่เราต้องเรียนรู้กันไปนะคะจากระบบนะคะจากประสบการณ์คนที่ยังบ่เคยนะคะทุกคนก็ฟังเอาไว้นะคะทุกคนจ๋าคนที่ยังบ่ผ่านเราก็ฟังเอาไว้ค่ะเป็นความรู้ของหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับครีเอเตอร์ของเราได้รับรู้รับทราบกันค่ะ